ใต้แป้น Story หนึ่งใน rookie ที่น่าจับตามองใน draft class นี้นะครับ นั่นคือ Scoot Henderson Scoot Henderson เป็นผู้เล่นตำแหน่ง point guard เขาใส่เบอร์ ศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ Portland Trail Blazers Scoot Henderson เกิดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สิบเก้า ปีแล้วนะครับ เขามีความสูง หกฟุตสอง หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เขาหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์หรือ แปดสิบแปด กิโลกรัมนะครับ Scoot Henderson เนี่ยได้เล่าถึงชีวิตตัวเองนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะถามว่าเขามีวันนี้ได้ยังไงเนี่ย ก็ต้องย้อนไปที่คุณพ่อของเขา เขาบอกว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเขาเริ่มเล่นอเมริกันฟุตบอลมาก่อน เขาเลือกที่จะเล่นฟุตบอล และก็วันหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเขาจะเอาจริงเอาจังกับการเล่นบาสเกตบอล วันนั้นเนี่ยมันตรงกับตอนที่เขาเรียนอยู่ประมาณม สาม หรือว่าเกรดแปดนะครับ Scoot Henderson เนี่ยเลยเดินไปบอกคุณพ่อว่าพ่อครับ ผมอยากเล่นบาสเกตบอล ผมจะเอาจริงเอาจังกับบาสเกตบอล คุณพ่อก็ถาม Scoot Henderson ว่าแน่ใจแล้วหรอ ลูกจะเอาจริงเอาจังใช่ไหม เมื่อ Scoot Henderson บอกว่าเอาจริงเอาจังครับพ่อ ผมจะเป็นนักบาสให้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็คือโค้ชคนแรกของ Scoot Henderson Scoot Henderson ได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาเดินไปหาพ่อของเขา จะเห็นพ่อของเขาเนี่ยคอยศึกษาบาสเกตบอล ศึกษาวิธีวิชาต่างๆ ว่าจะเอามาสอนลูกเขาได้ยังไง ศึกษาแท็กติกต่างๆ ศึกษาแบบฝึกต่างๆ ดูวิดีโอนักบาสต่างๆ วิเคราะห์ข้อมูล หาแบบฝึกมาให้ Scoot Henderson Scoot Henderson ได้บอกว่าถ้าเขาไม่มีพ่อเขาไม่สามารถเดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้ เขาบอกว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ยสมัยที่เล่นบาสตอนเด็ก บ่อยครั้งในวันที่ไม่ดี ในวันที่เล่นผิดผิดพลาดพลาด เล่นไม่เป็นไปดั่งใจ เล่นพลาดแบบที่ไม่ควรจะพลาด หลังจากขอเวลานอก หรือเกมหยุดเมื่อไหร่ คุณพ่อจะลงมาจากอัฒจันทร์ และก็กระชากคอเสื้อ Scoot Henderson ต่อหน้าแฟนๆ และก็ตะคอกลูกของเขา และก็ดุด่าลูกของเขา เขาบอกว่าเขาไม่เคยโกรธคุณพ่อเลย เขาบอกว่าคำสอนเหล่านั้นแหละทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น เขาบอกว่าคุณพ่อพร้อมจะตวาดต่อหน้าคนอื่น พร้อมจะด่าลูกทันที โดยไม่สนใจคนอื่น Scoot Henderson บอกว่าและทุกคำสอนของคุณพ่อเนี่ยมันถูกต้องตลอด เขาเอาจริงเอาจังกับการเล่นบาสเกตบอลมาโดยตลอด โดยมีคุณพ่อและครอบครัวคอยสนับสนุนนะครับ ในช่วงมัธยมเนี่ย Scoot Henderson เล่นอยู่ที่คาร์ลตันเจเคลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นดาวเด่นของทีมเลยก็ว่าได้ ในปีสุดท้ายเนี่ยเขาทำระดับ สามสิบสอง คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ด rebound แล้วก็ หก แอสซิสต์ Scoot Henderson เนี่ยตอนนั้นนะครับ เขาเป็น point guard อันดับที่ สอง ของประเทศ โดยการประเมินของสื่อหลักๆเนี่ยอย่าง อี เอส พี เอ็น เนี่ยให้เขาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของรุ่น Rival Sport ให้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของรุ่น สองสี่เจ็ด Sport ให้อยู่ในอันดับที่ สิบ ของรุ่น แมวมองได้บอกว่านี่คือการจ่ายมากพรสวรรค์ และจะมีโอกาสเข้า draft NBA สูงมากๆ Scoot Henderson ตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับทุนมหาศาล หลังจากเรียนจบมัธยม ไม่ว่าจะเป็นฟลอริดา ฟลอริดาสเตท จอร์เจียเทค ต่างยื่นทุนให้เขา ตอนนั้น Scoot Henderson อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ เขามีโอกาสเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ มากมายนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Scoot Henderson ตัดสินใจเลือกจะเข้า G League หลังจาก Scoot Henderson นะครับไม่เลือกเล่นมหาวิทยาลัย เลือกเล่น G League เลือกเล่นอาชีพตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นอายุ สิบเจ็ด ปี ที่สามารถทำเงินได้ระดับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เป็นผู้เล่นอาชีพที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เงิน หนึ่ง ล้านนะครับ Scoot Henderson นอกจากได้เงิน หนึ่ง ล้านเนี่ยเขายังได้เป็น brand ambassador ของ Puma เขาจอยกับค่าย Puma นะครับ Scoot Henderson ในวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยเลือกเล่น G League กับทีม Ignite โค้ชของทีม Ignite เนี่ยได้บอกว่าการซ้อมวันแรกของเขากับ Scoot Henderson ตอนนั้นเนี่ย Ignite ให้ความสนใจบาสยุโรปเขาบอกว่าเทรนด์บาสสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นลูก้าดอนชิต นิโคลาโยคิชและก็ยานิส อาเททูคัมโป ต่างเป็นผู้เล่นยุโรปที่เฉิดฉายใน NBA ทีม Ignite เลยสนใจแบบการเล่นของผู้เล่นยุโรป และก็หาโค้ชที่เคยไปเล่นยุโรปมาก่อน ซึ่งโค้ชฮาร์ดเนี่ยเคยเล่นใน NBA แล้วก็ไปเล่นยุโรป แล้วตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่ Ignite ได้เอาแบบฝึกที่ยุโรปมาสอน Scoot Henderson โค้ชฮาร์ดได้บอกว่าในการซ้อมครั้งแรกกับ Scoot Henderson เนี่ยเขาก็ซ้อมกันไป เด็กคนนี้อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น การซ้อมวันนั้นมันหนักมากๆ เขาสั่งให้ทำสเต็ปต่างๆ ที่มันยากมากๆ เป็นระดับมืออาชีพ Scoot Henderson ทำได้เนียนตาทั้งหมด การซ้อมมันเกินกว่าเด็กมัธยมทั่วไปในหลายระดับ โค้ชฮาร์ดก็มองว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันเล่นได้เนียนจริงๆ มันซ้อมทุกอย่างได้ตามที่เขาอยากได้หมดทุกอย่าง และก็แม้จะเป็นเด็กอยู่ แต่ไม่อิดออดในการซ้อมเลย Scoot Henderson มีความรับผิดชอบเกินกว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด โค้ชฮาร์ดได้บอกว่าในวันนั้นน่ะเขาหยุดซ้อมระหว่างกลาง เขาถามว่า Scoot Henderson นายอายุเท่าไหร่กันแน่วะเนี่ย สกูตบอกผมอายุ สิบเจ็ด เท่านั้น โค้ชบอกว่าหลังจากการซ้อมครั้งนั้นเนี่ยเขารู้ทันทีว่าเด็กคนนี้จะเป็น star ใน NBA เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีพรสวรรค์ และก็ซ้อมอย่างหนัก หลังจากนั้น Scoot Henderson ในฤดูกาลแรกเนี่ยเขาก็ลงเล่นให้ Ignite เขามีผลงานอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดสอง แอสซิสต์ยังมีอะไรหลายอย่างต้องปรับปรุง เขาเป็นคนที่ข้ามทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้ดีมาก skill การเล่นกับบอลหาคนหยุดเขาได้ยากมาก โค้ชฮาร์ดได้บอกว่า ถ้าให้เขาเอา step ข้ามเข้าหาห่วงเนี่ยไม่มีใครหยุดเขาอยู่ เขาเป็นหนึ่งใน point guard ที่กระโดดสูง เล่นกับบอลได้ดี แล้วก็มีความเร็ว การใช้ความเร็วเปลี่ยนจังหวะของ Scoot Henderson เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ แต่ปัญหาของเขาเนี่ยนั่นคือการยิงวงนอก เขายิง สาม คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ในปีต่อมา Scoot Henderson ได้พัฒนาวงนอก ตอนนี้เขายิง สาม คะแนนอยู่ระดับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์สถิติเพิ่มขึ้นจาก สิบสี่ เป็น สิบเจ็ดจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วมี หกจุดสี่ assist แต่ก็ยังมี turnover อยู่ Scoot Henderson กำลังเพิ่มศักยภาพอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ Ignite บอกว่า Scoot Henderson ในวันนี้ในวันที่อายุ สิบเก้า ปี เล่นปี สอง กับ Ignite เขาเป็นผู้นำของทีม เขาเป็น the แบกของทีม เขาสามารถแบกทีมได้ทั้งหมดตั้งแต่อายุ สิบเก้า เขาสามารถเลือก play เล่นได้ เขาสามารถแบกเพื่อนร่วมทีมได้ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดใน draft class นี้ เขาบอกว่า Scoot Henderson เนี่ยในทีมงานของ Ignite นะครับ ต้องการให้ Scoot Henderson เป็นแบบลูก้าดอนชิตอายุ สิบเจ็ดสิบแปด เนี่ยก็สามารถเล่นอาชีพได้ จะได้มีประสบการณ์ในการเล่นมือโปร แล้วพอเข้า NBA เนี่ยเมื่อมีประสบการณ์ในการเล่นมือโปร จะสามารถรับผิดชอบกับความกดดันได้ แบกรับความกดดันได้ดี เขามองว่าวันนี้ Scoot Henderson พร้อมแล้วใน NBA ครอบครัวได้เปิดเผยความลับนะครับ หนึ่งในความลับว่าทำไม Scoot Henderson อายุแค่ สิบเจ็ด สามารถเล่นอาชีพได้ เขาบอกว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ย Scoot Henderson มักจะเล่นบาสกับพี่ๆของเขา เขาจะเป็นน้องเล็กที่สุดของบ้าน จะตามพี่โตๆไปเล่น และก็ด้วยความที่เด็กสุด แล้วต้องไปเล่นกับรุ่นพี่ที่โตกว่า สองถึงสาม ปี ตัวก็เล็กกว่า ร่างกายก็สู้ไม่ได้ ทักษะก็สู้ไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่ Scoot Henderson มีตั้งแต่วัยเด็กคือหัวจิตหัวใจ เขาพร้อมจะสู้กับทุกคน โดยไม่สนเรื่องอายุ ขนาด ความเร็ว ความแข็งแรง เขาสู้ด้วยหัวใจของเขานะครับ Scoot Henderson ณวันนี้คือหนึ่งในผู้เล่นที่พร้อมจะลุยใน NBA แล้ว ตัวเขาเองเนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยพร้อมจะเข้ามาสู่ NBA เขามีครอบครัวที่คอยสนับสนุน มีคุณพ่อที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขา มีพี่ๆน้องๆที่คอยเฝ้าดูทุกอย่าง มีคุณแม่คอยให้คำปรึกษา ในช่วงโควิดที่ผ่านมา บ้านของเขาก็เปิดโรงยิมที่สามารถเล่นบาสได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้เขาได้ฝึกบาสอย่างเต็มที่ รวมถึง Scoot Henderson ได้บอกว่าความฝันของคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นการเข้า NBA แต่สำหรับเขาแล้ว เขาอยากเป็นหนึ่งคนที่สร้างตำนานใน NBA เขาอยากเป็นผู้เล่นที่ทำให้แฟนบาสจดจำ เชื่อเหลือเกินว่านี่คือ draft ที่ดีของ Portland Trail Blazers เรามาเอาใจช่วยเขากันนะครับสำหรับเจ้าหนู Scoot Henderson